สวัสดีครับ ตามที่เคยได้ แจ้งเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับ ว่าจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเตานะครับ เดินป่านะครับ ยี่ห้อ MSR รุ่น Whisperlite Universal นะครับ เนื่องจากว่าตอนที่เราซื้อมานี่มันเป็นโหมด ที่ติดมากับตัวเครื่องก็คือมีหัวฉีดที่เป็นแก๊สกับตัววาล์วที่เป็นแก๊สอยู่แล้วก็เลยจะสาธิตโหมดนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ นะถามผมว่าทำไมถึงต้องใช้งานนะครับในโหมดในในส่วนของแก๊สกระป๋อง เหตุผลก็คือนะครับการใช้งานแก๊สกระป๋องมันจะสะดวกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด กรณีที่เป็นใช้ น้ำมันนะครับ เราจะต้องอุ่นหัวเตาแล้วก็ไม่ต้องมีไฟไฟลุกอะไรขึ้นมางั้นการที่จะใช้งานในพื้นที่ที่เป็นห้องในบ้านในอะไรพวกนี้อาจจะดูน่ากลัวสักนิดนึงก็เลยคิดว่า แก๊สกระป๋องก็ยังคงมีความจำเป็นอยู่ในการใช้งาน นะครับโดยเฉพาะความสามารถในการที่เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับว่ามันสามารถจะหรี่ไฟอ่อนเบาค่อยได้เนี่ยมันจะเป็นเหตุผลที่เราจำเป็นต้องใช้ที่มาดูวิธีการใช้งานนะครับเราก็จะ นี่ก่อน นะครับ การใช้งานลักษณะแรกที่ผมจะสาธิตคือการใช้งานแบบหงายกระป๋องขึ้น การใช้งานลักษณะแบบนี้ก็คือในกรณีที่ปกติทั่วไปเราก็ทำงานแบบนี้ก็คือหมายว่าไอ้ก๊าซที่เป็นก๊าซที่อยู่ในกระป๋องก็จะจ่ายออกไปที่นี่นะครับนะนี่ก็เราเป็นแบบหงายดูการทำงานมันนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็จะเป็นการ ครับจ่ายแก๊สเข้าไป นี่เราสามารถจะเร่งความแรงของก๊าซได้ เหตุผลก็คือถ้าเราทำพวกสุกี้เราทำพวกจิ้มจุ่ม ถ้าเราใช้ในโหมดของการใช้น้ำมันนะครับ มันจะไม่สามารถทำการหรี่ไฟเบาค่อยอย่างนี้ได้สะดวก นะครับ แต่โหมดนี้นะแก๊สกระป๋องนี้ทำงานอย่างนี้ได้นะครับเหมาะกับการทำจิ้มจุ่มการทำสุกี้แล้วก็ทำงานในบ้านเปิดปุ๊บติดปั๊บได้เลยนะเปิดแก๊สปุ๊บสามารถสตาร์ทติดได้เลย อันนี้ปิดทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งในกรณีที่ เราใช้งานบนที่ที่ที่สูงแล้วก็อากาศหนาวเย็นหรือว่าแก๊สเหลือน้อยเนี่ยเขาได้ให้ option อีก option ก็คือการที่เราสามารถจะ คว่ำกระป๋องแก๊สลงอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราคว่ำกระป๋องแบบนี้แล้วเนี่ย ไอ้พวกของเหลวที่ที่บรรจุที่ นะอยู่ในในแก๊สเนี่ยมันจะ จ่ายลงไปเนี้ยนะฮะเป็นแบบของเหลวนะแทนที่เป็นหงายแบบจ่ายก๊าซเข้าไป แล้วก็ของเหลวก็จะถูกเปลี่ยนเป็นแก๊สทีหลังทีนึง นะครับ จากที่ผมสังเกตดูนะครับโหมดนี้เนี่ยตอนที่เราบิดวาล์วพอๆกันเนี่ย นะครับที่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยความแรงของไฟเนี่ยจะสูงกว่า และจุดที่ต่างกันก็คือว่า นะครับ เวลาเราปิดแก๊สแล้วเนี่ย มันจะไม่ดับทันทีถ้าถ้าวางกระป๋องให้แบบนี้นะ นะครับจะเห็นว่า ไฟแรงได้ดีมากนะครับแล้วก็สามารถจะเบาหรี่ให้ค่อยลงได้ แต่เนี่ยผมปิดเนี่ยถ้าเป็นโหมดเนี่ยผมปิดแก๊สแล้วเนี่ย ไฟมันยังไม่ยอมดับ นะครับมันจะไม่ค่อยยอมดับ แล้วก็การหลีเบาหลีค่อยนี่จะสู้โหมดหงายไม่ได้นะ นะครับรู้สึก ค่อนข้างจะแรง การจ่ายแก๊สค่อนข้างจะแรง ปรับความเบาค่อยจะไม่ค่อยดีนะครับถ้าเป็นโหมดนี้แต่ก็เหมาะกับตอนใช้แก๊สน้อยๆแต่เพลินตอนนี้ของผมแก๊สมันเยอะ นะครับมันก็เลยอาจจะปรับความไม่นั่นไม่ดี นะครับความเบาความค่อยของไฟไม่ดี ครับ อันนี้ก็ เป็นการสาธิตวิธีการใช้งานเตาเดินป่านะครับ ของรุ่นนี้ ขอบคุณมากครับ